พ่อเป็นไงบ้างอาการใดๆเออ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเขาดีขึ้นแล้ว
สบายใจขึ้นไหมกับกับ
หนูก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
สถานการณ์ต่าง
เยอะกว่าตอนปลายปี ปลายปีก็จะเครียดหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมากแล้วค่ะ
ๆเออ
หมายถึงตัวหนูด้วยและพ่อด้วย
แล้วหนูเออแล้วที่บ้านเป็นไงบ้างพอพอทุกอย่างมันแบบเอ้ยมัน เรื่องสุขภาพมันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย
ที่บ้านก็ทุกคนตอนนี้โอเคค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติละ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอย่างโบ๊ทก็ไปเตะบอลอย่างเราก็ทำงาน คุณแม่ก็รับงาน คุณพ่อก็อยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ
เหมือนแบบปีใหม่ก็แบบว่า
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ ทุกอย่าง
ใช่ ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่หลายอย่างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ ๆ แบบทำงานอะไรใหม่ ๆ แบบระบบ
เออ
YouTube ของเราอะไรเงี้ย เราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่
มันไม่ได้มีข่าวคุณพ่อก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
หรือว่า
ๆ ตอนนี้ปกติแล้วค่ะ
มีอะไรต้องห้ามไหมที่แบบว่า
ถ้าห้ามก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร ต้องควบคุมอาหารค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลหรือไขมันจะเยอะ
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายได้ปกติ
ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเลย
ใช่ออกกำลังกายปกติออกชอบเต้น
ออกอยู่เหรอเออ
ตอนนี้เต้นด้วยเหรอคะเออ
เต้นเหรอ
ก็พี่บอกโอ้
โอ้
ออกได้ปกติ
แกแล้วอ่ะลูก
ไม่มี อ่า
แต่เบนชอบเต้นดีไหม
แม่เขาเต้นอยู่
ใช่ไหมแต่เบส
นัก
เออ
ชอบเต้นใช่ไหม
บอลเฉย
ฮะ
แต่เบสชอบเต้นใช่ไหมคะ
แต่เบสชอบเต้นใช่
ใช่ชอบเต้น
กับนักบอลเนาะกับนักบอล
ค่ะเบสชอบเต้น นักบอลคนไหนคะ
นักบอลล่าสุดเลยสีเนื้อหรือว่าสีชมพูมองไม่ชัด
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
ชุดขาวหรือชุด
เออ
อ๋อพี่ตีบุญเกียรติ
มองแต่กางเกงมองไม่ชัด
อ่า มันยังไง มันยังไง
เกลียดมาก
มันยังไง
เออ ก็คือน้องชายอยู่ทีมอุทัยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อุทัย
เออ
แล้วเบสกับพี่ตีอะรู้จักกันอยู่แล้ว ก็เลยถ่ายคลิปด้วยกัน
อ่า
ใช่ค่ะ
ใครเขาก็เชียร์
แล้วยก
เออ
ไม่ยังไงไม่มีอะไรพี่น้อง
<laughs>
ไม่มีจิ้นเนาะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรบน สนามฟุตบอลเลย
ไม่มีเลย
เออ
โสดสนิท
โอ้
เอ๊
โสดสนิทได้ยินไหม
เออเหมือนมีความรัก
ค่ะ คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
เออ
แต่แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลมาวิ่งเข้าหาเลยหรอ
เออ จริง
แล้วนั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนูกัน
เอา มันจะมันจะแปลกไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแปลกเนาะ
เออ
ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้
พี่เบสคะขออนุญาตถามเรื่องนึงได้ไหมอ่ะมันมีเพจเพจหนึ่งเขาโพสต์เขาบอกว่า
หนูรู้
ช่องเพจนะรู้ใช่ไหมคะ
อ่าเห็นแล้วใช่ไหม
หนูอ่านแล้ว
แล้ว
เออ
คนก็โยงมาหาพี่เบสบอกว่าอ่าหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่ หนูก็คิดว่าเป็นหนูนะสรุปคือหนูไหมอ่ะ
เออ
ที่บอกว่าคุณพ่อไปไปยืมเงินอะไร
เออ
ไม่หนูอ่าน
ต่าง
ใช่เห็นแล้วเบสเห็นแล้ว
แล้ว สรุปว่าคือหนูไหมอ่ะ
แต่คนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราเคลียร์
แล้วเขาเฉลยยังว่าเป็นหนู
ยังยัง
ไม่ได้เฉลย
เราคิดว่าไงเราคิดยังไงบ้างกับ
ก็เหมือนหนูอยู่นะคะ ก็คือ
ให้กำลังใจนะ
ไม่แต่แต่หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้ว่าหมายถึงใครอ่ะแต่ว่าหนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าเป็นหนูแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นหนูแล้วมันไม่ใช่หนูอ่ะ
เออ
นึกออกปะ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครแล้วแล้วเราจะต้อง
แต่แต่เรื่องมันคล้ายกับเราเหรอ
แล้วเราจะต้องทำยังไง หมายถึงว่าหนูต้องตอบยังไงเพราะว่าเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใคร
กลายเป็นว่ามันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเออสงสารกลายว่าสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าตามเรื่องราวที่เขาเขียนนะคะก็ตรงกับหนูนะหนูก็ยอมรับ
ที่บอกว่าหยิบยืมเงินคนอื่นอะไรอย่างนี้เรื่องเรื่องจริง
ค่ะ
เราไม่ปฏิเสธ
ตอบยัง ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องรอเขาเฉลยเนาะพี่เบส
นั่นแหละดิถ้าเขาเขาไม่เฉลยหนูหนูก็เป็นนักเรียนในห้องคนหนึ่ง แต่ว่าก็คิดว่า มันก็ตรงกับเราอ่ะก็ น่าจะเป็นไม่น่าจะหรือไม่รู้ก็อาจจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ว่าแค่ถ้าในส่วนของเนื้อหาถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่าเออมันมันก็มีส่วน
เอออย่างเรื่องนี้เรากังวลไหมถ้าแบบมันเป็นเกิดมาเฉลยมาเป็นเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็ คือมันก็เหมือนเรื่องหนูอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าเฉลยมา
เออ เราก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไง
เออถ้าเฉลยมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่ามัน
เออ
คอปเปอร์มาม่าอึดแล้ว
อ่าต่อค่ะ
โอเคค่ะ
อ้าว
เออ
บอกคอปเตอร์
ไม่ได้ว่าไม่ได้เรียกเบสเรียกคอปเปอร์
ไม่ว่าเบบ้าคอปเตอร์
โอเค
ไม่มีใครว่าอะไร
ใช่
ทำไมหนูต้องขึ้นไป
อ่ะสุดท้ายแล้วเบส
เขาเล่นสองทุ่ม
เบสเบส
เบส
เบส สุดท้ายแล้วฝากเพลงหนู
เขาเล่นสองทุ่ม
เอาฝากเพลงใหม่
ฝากเพลงฝากเพลง
ฟังเพลงฟังเพลง
ฝากเพลง
ฟังเพลงเลย
ฝาก
เพลงหนูลูก
ฝากเพลงก่อน
หนูมีเพลงอะไรหนูไม่มี
เรื่องนี้
อ๋อ ฝากอะไรอ่ะ ฝากหนูด้วยนะคะ follow หนูด้วยคำสิง
เออ
Family และเบสคำสิง
เออ
เอ่อจีบได้ไม่มีคนคุย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงหนูไหมแต่ว่าเรื่องมันเหมือนหนู
ไม่ ไม่
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยบอกไม่มี
เมื่อกี้เพลงไง
เพลงที่บอกเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
เออ
เพลงอะไร
อ่ะเมื่อกี้บอกเพลง
นางฝากตัวเอง
เอาฝากเพลงมาจีบได้
หนูบอก
หนูบอกว่า
หนู ก็ตอบทุกคำถามทุกคำถามอันแรกก็คือฝากช่องทางการติดตามหนู
อ๋
เออ
แล้วก็ทางนี้ถามว่ามีแฟนไหมก็คือ
อ
ไม่มี
ไม่มีแฟนไม่มีคนคุยจีบได้ทางนี้ถามว่า
อ่า
เจ้าหญิงบ้านดอนคือใครหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้แต่ว่าเรื่องราวเหมือนหนู
อ่ะดีมากสรุปไปเลย
ขายหนู
แต่เขาไม่เฉลย
เออเราเฉลยก่อน
ก็ ถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจเพราะมันคือหนูหรือเปล่า
เออ
เออ
ไม่ใช่ก็ไม่รู้
ยอมรับแล้วอ๋อ
โอเคเร็วเดี๋ยวพอค่ะพอค่ะ
โอเค
เขาได้ค่ะ
โต๊ะกว้างเกินไม่ได้